Vtuber แนะนำตัวให้ฟังกันหน่อยนะ เอาแล้วนะสามสี่ชื่อว่าอะไร
ชื่อไอเซกิ
ชื่อเล่นว่าอะไร
เซกิ
เป็น Vtuber แบบไหนกันนะ
Vtuber เล่นแต่เอเปก
วันเกิดวันที่เท่าไหร่
หนึ่งเมษา
อายุเท่าไหร่
สิบแปด
เพศอะไร
เพศชาย
สูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
มาจากไหน
โลก
จุดเด่นคืออะไร
เล่นเกมเก่ง
ช่วยเลียนแบบอะไรสั้นๆให้ดูหน่อยได้ไหม
ชิบหายแล้วไม่รู้จะเลียนแบบอะไร
ไลฟ์ที่ไหน
YouTube
คำทักทาย
เชลเลตเตอริง
คำบอกลา
ไปแล้วย่า
แฟนอีโมจิ
นี่กับนี่
ไลฟ์แท็ก
นี่
แท็ก fan art
นี่
ชื่อแฟนคลับ
วิงแมน
สีที่ชอบ
สีดำ
งานอดิเรก
เล่นเกม
สิ่งที่ทำได้ดี
เล่นเกม
ช่วยสารภาพรักคนที่ชอบให้ฟังหน่อยได้ไหม
รักเธอนะ
อาหารที่ชอบ
เนื้อย่าง
เครื่องดื่มที่ชอบ
ชาเขียว
มังงะที่ชอบ
เยอะมาก
อนิเมะที่ชอบ
เยอะมาก
เกมที่ชอบ
เอเปก
แนวเพลงที่ชอบ
ทุกแนวแหละ
อะไรที่กลัว
แมงมุม
คนที่ชื่นชม
อควา
ความฝันคืออะไร
คือตอนที่นอน
จบแล้วมีอะไรอยากจะบอกคนดูไหม
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่มาดูกันนะ ครั้งหน้าต้องมาเจอกันในไลฟ์ให้ได้ล่ะ สัญญานะ บ๊ายบายจ้า